เอ้าพบกับ Sts73 เพื่อนนะ ขอเสียง เอ ที เอส เด้อ โอ้ย
แท้จิบก่อนอีก
โอ้โหเธอ ผมเจี๊ยบ
กินเฮดซีเลย ราคาเท่าไหร่วะไอโซ สองล้านสามแสนกีบเด้
นั่นเหรอ
อือเด้สองล้านสามแสนกีบเฮนซี
ใช่ว่า
สบายดีเด้อทุกคนอีก อี พี หนึ่งเนาะคอนเสิร์ต
เกี่ยมมาอะไร
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต ไอโซโทรนำเลยนะครับว่าฮับเนาะ จูลีมาครั้งแรกกับมา
แม่น
ห้องเพลงเลยเนาะ มาอยู่กับ หลังจากมาจากตลาดมืดนะทุกคนเนาะ ห้านี่เนาะทุกคน นี่เด้อทุกคน
บ่ฮู้ว่าห้องน้ำซ้ายอยู่ไสวะนี่สิบหายแล้ว
เออเดี๋ยวไอ้พาไป หัวน้ำใจ นี่เนาะมื้อนี้มาโซอยู่ฟูมูนนี่เนาะทุกคน ห้านเบียร์ ปีโป้อยู่ใส่สัน ไป
ไปเข้าไปแล้ว
พวกห่าน <laughs> คือว่าจับตุกมันเนี่ย <laughs> โย โอ้แฮวแฮว วี วี เค ว้าวทรงผมเท่เว้ย ได้แฮวเบิ่งดู <laughs> แฮว แฮวเบิ่งผม <laughs> โอ้ทรงผมเท่ดีเนาะ <laughs> อ๋อคนเต็มเลยคนเต็มหลายเลย เนาะอันนี้เขามาเกี่ยมตัวเดี๋ยวทุกคนเขาถ่ายเบื้องหลังให้เบื้องหลัง ฮะเป็นหยังสองเทืออีหยังอีกโอ้จอมึงความเองความเองตะ สั่งไม่สั่งไม่
บ่ได้เสียดายจอเลยเสียดายน้ำมัน
โอ้เนาะ เชื่อ <laughs> เอาแล้วเอาไปเก็บตัวไปไป หอมเลย ฮะ
อีพีที่สาม
ออกป่าบ้านไป
เนาะ
อ๋อคือหยุด
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ แต่งหน้าเข้ากับเพื่อนแต่ยังแต่กระโจมมาใส่เพื่อนกับสุดอันนั้นเหลืองๆมันเป็นสี
พี่ที่สี่
อ้าวแนะนำดีนะ
อันนี้เกียมโตเนาะ
เขาไปเอาหมวกกับจอกอะไรนะผมมียังไรหรอก
เอาเกียมโต โอ้น้ำแอร์เฮีย
ดำเว้นออก
โอ้
นี่กระทง
มีถ่าเนาะ ทีเจกับเมาถ่าแล้วเมาถ่าแล้วมัน
หมวกจอกดำกับจอก จอกดำนะ
ไหวอยู่อ่ะ
บ่ได้เมาบ่ได้เมา
ฉันหาผู้สาวติ
โอ้ยมี
เอ้า
อ่าเถอะไอ้กบเหลี่ยมมามันนี้เนาะได้ติดลาย
สาวเฟซนี่
นะอ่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 ะ
ถ่ายวิดีโอซื้อๆลง ยูทูบ
คนเป็นแค่แฟนเก่า
และใครยังเธอเธออยู่
ได้ว่า เพลงตัวห้องสิห้องอยู่แบบนึง สิเอาผัวผู้เฒ่า
แท้จิบก่อนอีก
โอ้โหเธอ ผมเจี๊ยบ
กินเฮดซีเลยราคาเท่าไหร่วะไอโซสองล้านสามแสนกีบเด้
นั่นเหรอ
อือเด้สองล้านสามแสนกีบเฮดซีซ้อมก่อนไปอเมริกาเด้
นี่เนาะตอนนี้ก็พี่แจ็คกำลังเกียมโตให้เนาะใส่อัน ear ear monitor เนาะไอโซกับกวนกบอยู่นะ แต่ตอนนี้มันเฮา mute เสียงไว้เนาะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงเปิดดังนะ เปิดเพลงไทยเพลงอันนั้นเนาะนี่นี่เบิ่งไอโซกันยกโป้เออเออเออสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยกวนนะแบบบ่เจอโดนเลยไอโซมักกวนกบจังซี่เลยเออเออเออเอาเอากูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วค่านี่เออ นี่อันนี้ ที เอส ที เอส อันใส่เอียเนาะพี่แจ็คนี่เป็นผู้จัดการเด้อทุกคน พี่แจ็คนี่เป็นผู้จัดการไอโซและทีมงานลูกเขยไซมองเนาะอืมนี่ เอ ที เอส ก็เกียมแล้วจังหน่อยก็ออกไปนอกเนาะตอนนี้เราอยู่เก็บตัวอยู่ในห้องนี่อันนี้รวมพลังกันเนาะเอาสามคนเบิ่นเฮ็ด
สู้
สู้กันโลดเด้อสิ
สู้กันรถสู้
สู้เลยบ่ห้ามกันหรอกเฮาบ่ไปก็ได้ที่น้อยโซ
อืมเขานั่งอยู่นี่ได้บอยโซฮะ
ที่ไปนั่งนี่ได้อยู่มุ้ยบนหนังนั่งอยู่นี่แหละอยากแก่ก็ใช่ครับสบายดีไปมาแล้วพวกนี้ก็มาแล้วพวกนี้นะไม่ยากหรอกเลยโอ้ยเรื่องมันโก้มันได้อยู่มีคนตายแต่นี่
เออ
ไปยืน
บ่ไปไปโซกไปไปเบิ่งไป
ไปวะ
ไปไปเชียร์ไป
ไปเลยนะยืนได้น่ะ
ฮะอ้าวไปนั้นมาสิมาเบิ่งไปจริงอ๋อพากันมาเบิ่งไปฮะสู้เด้อสู้เด้อสู้ Yeah bro, in my mind, <laughs> in my mind. อ๋อเป็นการดิเป็นการบ่สู้สู้สู้
ປາໂທ ເຕັມເບິດແລ້ວບັດນີ້ ອ່ະ ດຽວຈາກເຮົາຊິມາສະບາຍດີແນະນຳຕົວເນາະ ศิลปินคนต่อไปกะเพิ่นกะเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศลาวก็ว่าได้นะ
เอาเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่ง
โอ้ เอ้าพบกับ Ts73 เพิ่นว่าเนาะ ขอเสียง เอ ที เอส เด้อ
ໄມບໍ່ດັງ
เรื่องราวที่ผ่านมามันคงจบลงด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีราคาที่ซื้อได้มามันบอกจริงโตอายมันบอกเป็นกันในการเวลาจะหลายปี ในตอนแรกเจ้าคือบอกบอกผมแม่ผมว่าจะไปคนนี้ลงแม่เจ้าเห็นฉันจมฝันมันเจ็บใจแห้งและเจ็บเป็นคนที่บ้า แต่ในตอนนี้เจ้าจากไปแล้วตัวอายก็คงต้องอกหักมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นก็คงเป็นวันจันทร์คิดฮอดเสมอคิดฮอดเสมอในตอนที่เรานั้นมีกันคิดฮอดดีๆจนหลงละเมอไปเจออยู่ในฝันเธอเคยจับมือและเดินควงแขนกับเขาในวันนั้นถึงแม้ตอนนี้ต้นน้ำยังคงต้องจากลา เจ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวอายตลอดมาถึง ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ສຳລັບສຽງຕົບມື ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂອ້ โอ้ยเขานั้นสำคัญทุกทีเขานั้นเป็นลูกเศรษฐีเขากินวิสกี้ก็กินเหล้าขาว โอ้ยเขาที่มาตัวไอ้นี่นะบ่มีหยังดีบ่แม่นบ่คนที่เจ้าเสียตกคำลงแรงก็มีแต่เมามีแต่เมามีแต่เมา S S เจ็ด พร้อมกัน เขาหน้าเป็นลุงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการบ่ได้มีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูชาวนาตกค่ำลงแลงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำคาญเขาหน้าเป็นลุงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการบ่ได้มีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูชาวนาตกค่ำลงแลงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำคาญจังบ่ต้องงงจังบ่ต้องงงสิเมาปานใดก็ยังสิตกมาจนยังตายก็ยังบ่มองไม่ยังมาปีก็คงบ่ลงโดนซื้อแกงก็เลยเอิ้นเป็นเป็นตัวว่าซื้อแป้งบ่มีในชีวิตบ่เคยมาแซ่เป็นคนธรรมดาแต่ตลอดนะเป็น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 แค่หากสิตายก็แพ้อยู่ดีอยู่คนเดียวก็เหงาฮัลโหลอยู่กับเจ้าหน้าตาดีๆ เจ้านั้นเคยมาเป็นผู้บ่าวทั้งสองตัวให้ก็คงเป็นลาคนดีในเวลาตอนนี้ก็เศร้าก็คงแล้วก็แต่แต่ว่าคงที่ละดี วันนี้มันเป็นวันดีโอ้นางเช้าแล้วโอ้นวลนางอรดีบ่มีสิเทียมทานโอ้ช่างบารมีเพียงไม่เป็นเพียงเสนาที่อาศัยคนคนดี เจ้านั้นเคยบอกว่าหักแท้แต่มันบ่แม่นในเรื่องจริง ความรักที่น้องให้มาคิดว่ามันเป็นเรื่องลิ้นอาชีพของตัวอันนี้มันมีแต่เรื่องเปื้อนดิน เจ้าเลือกผู้บ่าวทั้งสองไอ้คงยอมรับในเรื่องจริง เรื่องจริง ยอมรับในเรื่องจริง โอ้ยโอ้ย เขาหน้าเป็นลุงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกอยู่ป่าและดงไม่ได้มีอาชีพประจำการบ่ได้มีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูชาวนาตกค่ำลงแลงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำคาญเขาหน้าเป็นลุงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกอยู่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการบ่ได้มีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูชาวนาตกค่ำลงแลงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้าลำคาญเขาหน้าเป็นลุงทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงาน รุ่นเหล่าขาวอยู่บ่อยู่นี่ หรือว่าสิมีแต่วัยรุ่นเหล่าแบนบ่ ขอเสียงวัยรุ่นเหล่าขาวหน่อยเด้อ
โอ้ย แบ่งเว้านำแน่
และเจ้าบ่ว่าจักเทื่อโอ้ยจะได้
หาโอกาสเว้าบ่ได้เว้าจักเทื่อ
เอารถแล้วแต่
แนะนำตัวเลยบ่
อ่าน้องเองทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้ฟังเพลงในทาง YouTube เนาะ น้องเองสื่อ Sts73 หรือว่าสื่อแท้กับสุรินันทวงศ์เป็นคนแขวงสะหวันนะเขตเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ
เป็นจะได้มานี่ ม่วนบ่มานี่
โอ้ ยังบ่ฮู้เทื่อแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า
รู้สึกว่าผู้สาว
ก่อนเลย โอ้สุดยอด
ผู้สาว
โอ้ย สมาขาวแท้
โอ้บอกแต่เรื่องข้าวเนี่ยนะโอ้ความงาม
เอาเอาเห็นขาวก่อนเด้
โอ้
เจ้ายังใส่เสื้อขาวใส่เสื้อดำ
โสด โสดโสดว่าในทางนานี่
ด้านหน้าเวทีนี่มีโสดอยู่ว่า
บอกเลย โอเค เราจะมาฟังเพลงต่อไปเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
อ่าบ่ว่าหลายยายห่างเด้อ จัดไปอาจารย์นักดนตรี
คิดถึงคิดถึงอยากเห็นเจ้าเข้ามากอดอยากสิย่างเข้าไปใกล้ๆกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดฮอดเลย อากาศมันร้อนอยากไปเล่นน้ำกันสักสิพาจะไปเล่นน้ำกันสักอยู่บ้านดงขามโอ้โหโคตรงามเลยคิดถึงคิดถึงอยากเห็นเจ้าเข้ามากอดอยากสิย่างเข้าไปใกล้ๆกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดฮอดเลย อากาศมันร้อนอยากไปเล่นน้ำกันสักสิพาจะไปเล่นน้ำกันสักอยู่บ้านดงขามโอ้โหโคตรงามเลย โอ้โห โอ้อาจจะก็ยังอยู่ข้างๆอาจสิบอกไปให้เจ้านั้นต้องอ้างว้างเสียงหัวใจก็เป็นได้หรือบ่นะ เวลาเจ้าเหงาก็เพียงแค่โทรมา บ่ว่าอยู่ไกลส่ำใดสิไปหา ที่ว่าหวานๆจากใจจะจุมพา เวลาเจ้าเหงาก็เพียงแค่โทรมา คิดถึงคิดถึงอยากเห็นเจ้าเข้ามากอดอยากสิย่างเข้าไปใกล้ๆกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดฮอดเลย อากาศมันร้อนอยากไปเล่นน้ำกันสักสิพาจะไปเล่นน้ำกันสักอยู่บ้านตรงข้ามโอ้โหโคตรงามเลย ใจใจไปบอกถึงไอสิบ่มีสิทธิ์ตอบจะไว้สมมือจะไว้ตลอดต้องมีมือหนึ่งที่ตัวไอได้บอกหัวใจเป็นแค่ก่อนจบจบ
ຂໍສຽງໃຫ້ Youd salavan ເດີ້ ບົດເພງຕໍ່ໄປ ຂໍມອບໃຫ້ກັບຄົນທີ່ກຳລັງສູ້ຊີວິດ ແຕ່ຖິ້ມຊີວິດສູ່ກັນໄວ້ ຜູ້ບ່າວກຳມະກອນຂອງ Sts seventy-three ເດີ້ ປົກກະຕິເພງນີ້ຮ້ອງສີ່ຄົນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມາຜູ້ດຽວ ກໍເລີຍຮ້ອງຜູ້ດຽວ ຜູ້ໃດຮ້ອງແລ້ວຮ້ອງຊ່ວຍກັນເດີ້ ตัวนี้เป็นผู้บ่าวกำมะกร ลีลาของงามบอนซอน ต้นทุนชีวิตของงามบัดซอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกรู้สึกดวงจันทร์ น้องนางคนงามก็มองกัน ความฝันของอ้ายนั้นสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด จึงเป็นเพราะนางบ่มีใจ ฐานะของอ้ายนั้นมันจน น้องนางแก้มแดงเลยบ่สน อ้ายเป็นคนธรรมดา บ่มียศถาหรือศักดา บ่มีเวทมนต์หรือคาถา คนกันด้วยใจ ยังไงมันก็นาน ก็คงน่าจะไปจนสำเร็จแล้ววันวาน เวลาแห่งรถไฟมันก็พร้อมที่จะขึ้น เวลาต่อจากนี้อ้ายจะคงบ่มีสิ้น ตัวเองก็มีมันก็คงแต่คิด คิดฮอดเจ้าคนนั้นไปทุกวัน และยังนครพระจันทร์เอ่ย อ้ายนอนในเฝ้าในอวกาศ ย้อนหิ่งห้อยขึ้นมาสี่ห้องหัวใจอ้ายนี้สิขาด ก็เพราะเจ้านั้นต้องจาก ทุกเรื่องราวอ้ายยังจำ ทุกถ้อยคำและวาจา ทุกค่ำคืนภาวนา เอ้ย อ้ายเป็นผู้บ่าวไทบ้าน มีงานมีการเป็นกรรมกร ลีลาของงามบอนซอน เหลือใจแท้หนออีนางเอ๋ย โตนเจ้าของที่เกิดมาจน ชีวิตบ่ดีส่ำหน้าตา สิเฮ็ดจั่งใดเจ้าถึงสิมอง ไอ้คนกระจอกบ่มีปัญญา เป็นผู้รับเหมาคนธรรมดา
ເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ຫຼັงจากจบงานคอนเสิร์ตแล้วก็อ้ายน้องทีมงานนักดนตรีเราก็พากันกินข้าวเนาะนี่ นี่อันนี้น้ำฝนแฟน Youd salavan เนาะนี่ต้มยำก็มีไอโซ ตอนไอโซขึ้นกบบ่ได้ถ่ายเด้อตัวกบมันไลฟ์สดเนาะ Youd salavan เอ ที เอส ที เอ เจ ทีมงานทุกคนเนาะพากันกิน กินข้าวแซ่บนะ ดึกๆนะ นี่มีหลายอย่างเนาะ เมนูหลายเมนูเลย
อ๋อพอดีสามคลิปได้ทุกคนเนาะ อันนี้จะโมงกันมาสองโมงปลายสามสิบสามนะทุกคนเนาะ
สบายดี อี พี ที่สี่เนาะ
ไอ้ปิดคลิป ปิดคลิปพอดีว่าเขา
โชคดีเจอกันใหม่
เจอกันใหม่เดี๋ยวอ่าอ่าอ่า Can you speak English?
Yeah, I cannot speak English, but I cannot speak Lao.
Oh, why?
Ah,
Why you cannot speak English and you not speak Lao?
because um Yeah, because I'm swinging. Oh, no, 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 I'm drinking.
Ah, yeah, yeah.
Drinking สมุนไพร
Ah, yeah, you drinking.
Every day.
Uh, uh, and how about Temple Boy?
What about me?
Yeah, are you drunk?
Uh, I'm drinking water.
Water?
Yeah.
Yeah.
Really?
It's water.
Oh.
Really?
Water, water.
Really, really?
Yeah, water.
Water.
Yeah, I want to see.
What Water inside.
Yeah, you can see.
Yeah, water inside.
Ah, it's black.
อ๋อ black อ่าแม่นแล้ว
White.
กินกินกินเหล้าเฮนเนซี่เนาะเอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้เมื่อสำนีเนาะหลังจากจบคอนเสิร์ตบายบายแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ามื้ออื่นก็เจ้ากลับแล้วเนาะทุกคนบายบาย.